ตอนนี้เราเดินมาถึง วิลิงน้อย หน้า ซิตี้พาเลซ นะคะ แถวนี้มีลิงเยอะมากจริง เดินไปตาม ทางนี่เห็นไต่อยู่บนตึก บนสายไฟ ไม่กลัวไฟดูดเนาะ นี่ค่ะด้านหน้าทางเข้า ซิตี้พาเลซ นะคะ ตอนนี้กลายเป็น ที่เลี้ยงนกที่เห็นขายอยู่นี่คืออาหารนกนะคะ นกพิราบ แล้วก็ เป็นร้านขายของของกินนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม รถส่วนตัวเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ เข้าได้แต่รถตุ๊กๆ จะมีรถตุ๊กๆแถวเนี้ยเขารับจ้าง อยากจะไปที่ไหนบ้างบอกเขา เขาจะพาไป แล้วก็จอดรอด้วย เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ แต่เที่ยวนี้ พ่อบ้านไม่ยอมพาเข้าไปดู ด้านในของ
อืม
พระราชวัง
ไม่เอาเหนียวจุกจิก
เดินผ่านไปเลย ไปดูหอดูดาว แม่หญิงก็ไม่รู้ ก็ถามเขาว่าทำไมไม่ไป เขาก็บอก มุ้ยไม่มีอะไรน่าดูหรอก มีนิดหน่อยเอง เขาเปิดให้ชมจำกัดคือ ส่วนที่เป็นวังเขาก็ไม่เปิด ที่เป็นวังที่ยังมีคนอยู่เนี่ยเขาก็ไม่เปิด เขาเปิดให้ชมแค่บางส่วน เท่านั้น เราก็เลย ตรงไปที่หอดูดาวจันตามันตาเลยนะคะ ระหว่างทางนี้ก็มีร้านขายของแบบเนี้ย ให้นักท่องเที่ยว เผื่อหิว เดินเดินไปหิว กำลังมองหา รถตุกๆนะคะ ให้เขาพาเที่ยว จะดีกว่าเราไม่ต้องเดินไกล ขึ้นรถแล้วนะคะ เป็นรถไฟฟ้า เสียงจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ของขายเยอะจริงๆ มีตลอดทางเลย ถึงแล้วนะคะ ทางด้านหน้าของหอดูดาว เดี๋ยวต้องเข้าไปซื้อบัตรก่อน ตรงนี้นะคะที่ขายบัตร ค่าเข้าชม คนละ ห้าสิบ รูปีนะคะ เด็กเข้าฟรีค่ะ เป็นคนต่างชาติก็จะอีกราคาหนึ่ง เราเข้ากันมาด้านในแล้วนะคะ หอดูดาวจันตามันตานี้นะคะ เป็นสถานที่ทางด้านดาราศาสตร์ ที่สร้างโดยมหาราชาใจซิงที่สองนะคะ ในอดีตเนี่ยเคยใช้เป็นหอดูดาวที่ใหญ่ที่สุดและแม่นยำที่สุดในอินเดีย มีสร้างหอแบบนี้อีกห้าแห่งนะคะ รวมถึงในเดลีด้วย แต่ที่ชัยปุระเนี่ยใหญ่ที่สุด และยังคงสภาพดีที่สุดด้วย มหาราชาองค์นี้นะคะ ถือเป็นผู้นำแห่งวิทยาการด้านดาราศาสตร์ในอินเดีย ทรงศึกษาและสร้างเครื่องมือวัดตำแหน่งดวงอาทิตย์และดวงดาวหลายชิ้น บางชิ้นใช้คำนวณช่วงฤดูร้อนของปีที่จะมาถึง บางชิ้นคำนวณอากาศและเม็ดฝนจันตามันตาเนี่ยถูกสร้างด้วยแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ สังเกตดูเครื่องมือที่ใช้วัดนะคะ มีการคิดคำนวณ แต่ก็มีแนวคิดแบบเทวนิยมแฝงอยู่ด้วย ก็คือเหมือนประมาณว่า เป็นการคำนวณว่า หันไปทางไหน เดินไปทางไหน จะได้ไปสวรรค์และสวนดาราศาสตร์จันตามันตาแห่งนี้เนี่ยมีเหมือนเอาไว้เป็นการอ่านการเคลื่อนไหวของพระอาทิตย์ดวงดาวต่างๆ เสมือนเป็นแผนที่แห่งสวรรค์สำหรับมหาราชานั่นเองนะคะ ตรงส่วนที่เป็นบันไดเนี่ยที่เขาปิดกั้นเอาไว้เนี่ยเขาก็จะมาให้ขึ้นนะคะ ขึ้นไปเดินไม่ได้ เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะพังลงมาคือถ่ายรูปได้ เดินได้แต่ห้ามไปนั่ง หอดูดาวอีกสี่แห่งนะคะ ก็คือที่เมือง นิวเดลี แล้วก็อุจเจน พาราณสี แล้วก็มาทุรา แต่ไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ที่นี่คือใหญ่ที่สุด น้องแซมถ้าจะเหนื่อย หรือว่าบันไดมันสูงเกินไป <laughs> เดิน ขาอ่อนแรงมาก อ๋อลืมบอกไป ชื่อของจันตามันตานะคะ จันตาเนี่ยมาจากคำว่า ยันตระ ภาษาสันสกฤตนะคะ แปลว่าเครื่องมือเครื่องจักร ส่วนคำว่ามันตราเนี่ยมาจาก มันตระซึ่งมาจากคำสันสกฤต แปลว่า คำนวณ เพราะฉะนั้นเนี่ยจันตามันตาหมายถึงเครื่องคำนวณ สถานที่นี้เกิดขึ้นได้นี่เพราะความสนใจของกษัตริย์อย่างแท้จริง คือมีความชอบในเรื่องดาราศาสตร์ สถานที่นี้สร้างขึ้นในประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะคะ แล้วใช้เวลาสร้างกว่าจะเสร็จเครื่องมือทุกอย่างเนี่ย สิบกว่าปี โดยนักดาราศาสตร์ ตอนที่มหาราชาองค์นี้เนี่ยยังมีพระชนชีพอยู่ ก็มีการใช้งานสวนดาราศาสตร์แห่งนี้นะคะ มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดี แต่หลังจากที่สวรรคตไปแล้ว ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในราชวงศ์นะคะ ธรรมดาแย่งชิงบัลลังก์อะไรประมาณนั้น ก็ถูกปล่อยปละละเลยไป จนมาถึงช่วงประมาณรามสิงห์นะคะ ก็คืออีกร้อยปีถัดมา เขาก็เลยทำการบูรณะขึ้นมาอีก บูรณะซ่อมแซมให้มันสมบูรณ์ ใช้เวลาบูรณะนานมากเลย จนกระทั่งประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย อะค่ะ ถึงได้เสร็จ และในปี สองพันสิบ นะคะ องค์กรยูเนสโกก็ประกาศให้เป็นมรดกโลก เราเป็นคนในยุคปัจจุบันนะ เข้ามาดูดาราศาสตร์แบบโบราณ ก็มีความน่าทึ่งในแบบโบราณนะคะ คือคิดว่าเขาคิดได้ยังไงอะคำนวณออกมาได้ยังไง ในสมัยนั้น สมัยนี้ก็ว่ามันมีเครื่องมือช่วยหลายอย่างเนาะ แล้ววิทยาศาสตร์ก็ก้าวไกลไปเยอะ แต่สมัยนั้นคือมีอะไรทันสมัยบ้าง แต่เขาก็คิดคำนวณออกมาได้ ตรงนี้คือนาฬิกาแดดนะคะ ที่เห็นเป็นเหมือนบันได ตรงนี้ค่ะ นาฬิกาแดด ห้ามขึ้นไปนะ เขาติดป้ายบอกไว้เลยว่าห้ามขึ้นไปข้างบน มันจะพัง แต่เราก็ได้แต่ดูเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กันยังไง เขาดูกันยังไง ว่ามันกี่โมงแล้วน้องแซมสนุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดินเยอะมาก ตรงนี้เป็นทางออกนะคะ มีต้นอโศก อินเดียนี้ต้นอโศกเยอะจริงๆ ออกแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาติดตามชมว่าหมิงจะพาไปที่ไหนต่อ